โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokos
นั่นแหละชี้แจงเลยดีกว่าว่า
อะไรอะครับยังไม่รู้เรื่องเลยคำถาม
ที่เราไปเดินกับสาวฟิตเนสแล้วเจอพี่แจ๊กกะลีนแล้วเราวิ่งหนีทำไมอะ
สาวฟิตเนสที่ไหนครับ
มีคนเห็นว่าเราเดินควงกับผู้หญิงอยู่แต่พอเจอพี่นักข่าวแล้วเราก็เดินหนีอะไรอย่างนี้
อ๋อ วิ่งหนีเลยเหรอ เธอที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยผมต้องถาม
ก่อน
ที่ไหนนะ ผมไม่เคยเดินพารากอนเลยนะ
นี่อะไรวะ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ ที่ห้างเหรอ
มีภาพ
หรอ
ใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้ามเสื้อฟิตเนส
อ๋อผมไปเล่นบาสมาเปล่าครับ
เออนั่นแหละมั้ง
มีแบบควง
เล่นบาส
เดินออกมา
เสื้อหมายเลข 10
จริงเหรอสาวสวยป่ะครับ
ที่เดินมากับเรานั้นน่ะสวยไหมล่ะ
อ๋อก็สวยดีนะ
เอ็มโพเรียม
อ๋อ ไม่คือผมไปเล่นบาสที่สวนเบญบ่อยครับไปเล่นจริงๆถ้าว่างเราก็จะไปเล่นเกือบทุกวันครับ ไม่ผมก็เล่นคนเดียวครับ เล่นบาสผู้หญิงที่ไหนเขาเล่นบาสกัน
ไม่บอกว่าเห็นเดินออกมากับสาว
อ๋อก็คือจริงๆแล้ววัน เดินออกมากับสาวอ๋อ คือผมเนี่ยไปเล่นบาสสวนเบญตลอดเป็นประจำอยู่แล้วแล้วเราก็เดินมาเข้าเอ็มโพเรียมเพราะว่าผมเนี่ยต้องขึ้นไป BTS แล้วก็เจอน้องรุ่นน้องเขามาเล่น ฟิตเนส ที่เอ็มโพเรียมเหมือนกันก็เจอแล้วก็คุยกันก็ปกติ อะไรนะฮะ
มีการวิ่งหนีนักข่าว
อุ้ยไม่ได้วิ่งหนีก็เดินปกติหรือเปล่า
แล้วเราก็ปล่อยผู้หญิงยืนคนเดียว
อะไรนะฮะ จริงเหรอไม่ใช่แล้วไม่ได้เดินคนเดียวจริงเหรอ ไม่
ผู้หญิงคนนั้นเป็นรุ่นน้องเราที่ไหน
ฮะ
เป็นรุ่นน้อง
เป็นรุ่นน้องรุ่นน้อง ก็เป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันครับ
สนิทกันไหมคะหรือว่ายังไง
ก็สนิทพอสมควรครับ ครับ
เรียกว่าเป็นคนที่เราคบอยู่ได้หรือเปล่า
ไม่ใช่อะครับคือจริงๆแล้ว เราก็แบบ เจอน้องเขาเพราะว่าน้องเขาเนี่ยมาเล่นฟิตเนสกับผมเอ้ยไม่ใช่กับผมเขามาเล่นฟิตเนส
ยังไงอะ
ไม่ใช่ ผมไปเล่นบาส ผมไปเล่นบาสมาที่สวนเบญจริงๆผมไปเล่นบาสมาแล้วก็เจอน้องแค่นั้น
สนิท
ก็สนิทพอสมควรครับก็สนิทพอสมควร
แล้วมีคุยกันหลังไหมคะเพราะว่าน้องเขาว่า เหมือนกันพอตอนเราวิ่งหนีไป
อะไรนะฮะ
มีคุยกับน้องเขาไหมคะเพราะว่า เขาก็ดูงงๆนิด
คือพอหลังจากที่เราเดินทิ้งให้น้องเขาอยู่ตรง
ได้โทรไปเคลียร์อะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ยไม่
นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่ได้เดินหนีไม่ได้อะไร
แล้วยังไงอะครับ
เขาก็กลับ
ครับเปิดขึ้นมาหน่อย
เขาก็ต้องกลับบ้านของเขาผมก็ต้องกลับบ้านของผมครับ มันไม่นี่การผมต้องขึ้น BTS กลับบ้านแล้วก็ต้องขึ้นบันได
ผู้ใหญ่สั่งห้ามพูดเรื่องความรักหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับไม่ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวนะผมว่าเรื่องความรักเรื่องเราจะคบใครอ่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวถ้ามีแฟนเดี๋ยวบอกแน่นอนครับยังไม่มีครับ
ท็อปเราไม่กลัวเราเสีย self หรอคะแบบการที่เราแบบเดินหนีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมก็ไม่ได้เดินหนีครับพอดี วันนั้นเนี่ยผมก็ต้องขึ้น BTS กลับฮะแล้วน้องเขาก็กลับรถของเขาอะไรเงี้ยฮะก็ไม่ได้เดินหนีไม่ได้อะไร
เขามีถามไหมคะว่าเจอพี่ๆนักข่าวอะไรอย่างงี้เรารีบกลับหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ฮะ ไม่ครับคือเราก็ต้องกลับอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือน้องเขาเนี่ยต้องขึ้นรถกลับบ้าน <laughs> ผมเนี่ยต้องขึ้น BTS กลับอะไรอย่างงี้
แล้วไปเจอกันที่ท้ายขบวน
อะไรนะฮะ
ไปเจอกันที่ท้าย ขบวน
no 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 เขาขับรถกลับผมกลับ BTS คนละทางกัน
ไม่ใช่แฟนใช่ไหมฮะ
สถานีหน้าไปเจอกันสถานีหน้าอะไร
ไม่ใช่
ผู้หญิงเสียใจเหรอ
ไม่เสียใจ
แน่ใจพี่มีภาพนะ
เฮ้ยไม่
หน้าหน่อยจ้า
ครับครับขอโทษนะครับข้างคนข้างล่างขอโทษนะครับ ไม่ก็ไม่ได้เสียเราก็เป็นพี่น้องกันปกติครับครับ
ยืนยันกับสาวคนนั้น
ยืนยันครับ ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันครับไม่ได้มีอะไรจริงๆครับ
พี่น้องนี้สามารถพัฒนาเป็นแฟนได้หรือเปล่าคะคนนี้
เออก็ยังเป็นพี่น้องก็คุยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องดีกว่าครับ
แต่สนิทที่สุด
ก็ไม่ได้สนิทที่สุดขนาดนั้นหมายถึงว่าเราก็คุยกันสนิทกันอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนี้หนูมีใครหรือยัง ตอนนี้มีใครที่คุยอยู่เป็นพิเศษหรือยัง
ก็มีบ้างครับก็มีคุยบ้างครับ ก็ขอมีคนคุยนิดนึงก็ดีนะ
อ่ะท็อปเรื่องละครบ้างตอนนี้เห็นว่าเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วเรื่องแรกของพี่นกฉัตรชัย
ฮะ อ๋อครับก็จริงๆแล้วผมก็ยังไม่กล้าพูดของผมเองเต็มปากนะครับเดี๋ยวต้องรอให้ทางผู้ใหญ่ออกมา confirm อีกทีนึงแต่ก็มีแนวโน้มครับแล้วก็ดีใจครับที่เขาให้โอกาสเรา
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ก็กำลังเวิร์กช็อปอยู่ครับตอนนี้ก็เวิร์กช็อปจริงๆเวิร์กช็อปได้มาสักระยะหนึ่งแล้วฮะ พี่นกก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆแล้วก็เราก็เองก็อยากจะ ไหนๆก็เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกก็อยากจะทำให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะอย่างนี้แบบตื่นเต้นไหมที่จะเล่นละครพี่นก
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็กดดันมากเพราะว่าเรื่องนี้จริงๆเนี่ย มันค่อนข้างจะยากแล้ว reference ที่พี่นกเขาต้องการเนี่ย มันเป็นแบบอารมณ์แบบนายขนมต้มอะไรประมาณนี้ฮะค่อนข้างจะยากแล้วก็ถ้าทำได้จริงๆอ่ะ ก็คงจะดีแล้วก็สนุก
เรียกว่าเป็นละครเรื่องแรกเราบูด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับคือจริงๆบู๊ก่อนหน้านี้ก็เคยเล่นมาบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมากขนาดนี้นะครับ ก็เราเองก็อยากจะฟิตซ้อมร่างกายให้มันเต็มที่ให้มัน ได้ภาพที่ดีที่สุดของเราเอง
ตอนนี้ไปเรียนอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็เรียนมวยครับแล้วก็ฟิตเนสหลักๆจะเป็นมวยครับ
การเป็นพระเอกเต็มตัวนี่ผู้ใหญ่มีสั่งห้ามไหมเรื่องความรักงดพูดนะ
<laughs> ย้อนเข้ามาอีกแล้วอ่ะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่เคยมีใครบอกเรื่องความรักว่าจะต้องห้ามหรือไม่ห้ามผมว่าปัจจุบันนี้ สังคมเราเปิดกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็เปิดรับเรื่องเราจะคบใครดาราคนไหนจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะผมว่า
แสดงว่าเราคุยหลายคนก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าเป็นใครดีอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้น
ใส่เสื้อเบอร์อะไรวันนั้นใส่เสื้อเบอร์อะไรวันนั้นใส่เสื้อเบอร์อะไร
ฮะ ผมจำไม่ได้ โอ้ย
จี๊ดเลยจี๊ดเลยจี๊ดเลย
โอ้ยใช่เหรอ
ใช่แล้วใช่ไหมใช่ไหม
อืม เสื้อนี่คุ้นๆนะ เหมือนแขวนอยู่ที่บ้านเลย
อ่ะคนนี้คนคุณไหมคะ
คุ้นๆครับคุ้นๆ ไม่ก็เป็นน้องที่สนิทกันใช่เราฟุกเจอ โอเคเนาะโอเคครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว